ดึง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 
ตีตะลิติตีตะลิติตีตะลิติตี
ตบมือปะแปะตบมือเปาะแปะตบมือเปาะแปะใช่ไหมเนี่ยตบมือแล้วเนี่ย ตบมือเปาะแปะตบมือเปาะแปะ
ตบมือเปาะแปะเลย ตีตะลิติตีตะลิติตีตะลิติตี
เอาหนวดใช้หนวดใช้ นาดา นาดาตบมือปะแปะทำไมเนี่ยลูก
สงสัยอะไรวะ
ต้องใส่อะไรลูกแว่นป๊าป๊าอยู่นู่นเอาแว่นหายไปไหนนะป๊า หายไปไหน อ๋อจะดึงหนวด
เอ๊ะป๊าป๊าหน้ามีลายๆด้วยอ่ะ
ตบมือปะแปะตบมือปะแปะตบมือปะ ยกตีนให้กล้องเลยเหรอลูก โอ๊ย
นาดาดูนู่นเร็ว นู่น